วัสดีครับมาพบผมอิเล็กทรอนิกส์คนเมืองนะครับ วันนี้นะครับเรามาทำ power supply นะครับ แต่เป็น power supply ที่ไม่เหมือน supply ทั่วไปนะครับ อันนี้จ่าย สิบห้า โวลต์นะครับ ปรับโวลต์ได้นะครับ ปรับแอมป์ได้นะครับ แต่ตัวนี้ลูกค้าเขาจะเอา ห้าสิบ แอมป์นะครับ ให้มันเปิดปิดอย่างนี้ตลอดนะครับเนี่ยนะครับ ให้มันเปิดปิดเปิดปิดนะครับ เปิด สอง วิ ดับ หนึ่ง วินะครับ อันที่หนึ่งนะครับ อันที่สองนะครับ jumper อันที่สองก็คือเปิด สอง วิ ดับครึ่งวินะครับ โหลด ห้าสิบ แอมป์นะครับ นี่นะครับ test ให้ดูนะครับ สิบห้า โวลต์ ห้าสิบ แอมป์นะครับ ตัวละ ยี่สิบห้า แอมป์นะครับ ก็ตีเป็นวัตต์ก็ประมาณ เจ็ดร้อย วัตต์นะครับ นี่นะฮะ ห้าสิบ แอมป์เป๊ะนะครับ ให้ดูหน้าปัดเครื่องนะครับ หน้าปัดเครื่องก็ ห้าสิบเอ็ด แอมป์นิดๆนะครับ มีล็อตมีอะไรในสายนิดๆหน่อยๆนะครับผม ดูมิเตอร์ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ เย็นเจี๊ยบนะครับ ให้ดูอุณหภูมินะครับ นี่อุณหภูมิ MOSFET นี้เปิดได้สักพักแล้วนะครับ สามสิบสาม องศานะครับผม อยู่ที่การจัด bias ด้วยนะครับ นี่นะครับ อยู่ที่การจัด bias ว่าจะ bias แบบไหนนะครับ มีไอตัวนี้นะครับ เปิดปิดนะครับ มีรีเลย์นะครับ สั่งโปรแกรมเปิดปิดนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวใส่ heatsink ไอใส่ตัวยึดอีกตัวหนึ่งนะครับ ดันนะครับ เย็นเจี๊ยบนะครับ ได้ถึงร้อยแอมป์นะครับ ตัวนี้สั่งได้นะครับ จะเอากี่โวลต์กี่แอมป์นะครับผม ก็จบเท่านี้ สวัสดีครับ